เอ้ยโอ้ย shit
โอ้โอ้โอ้โยโย
shit holy fuck
โอ้ โทษโทษ
เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมโอผมว่าผมเล่นเกม Minecraft หรือแจ็ค ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันทดลองนะครับเขาให้ แล้วก็มาแจ้งข่าวสารนะครับ
อยู่อยู่อยู่เป็นไงเป็นไงเทวันละ
ทุกอย่างจงหยุดนิ่ง
ไม่ ตีมันไม่ได้หรอก โอ้โอ้โอ้ โอ้คือเทพเจ้า
ห้าครึ่ง
ขอวางกันเดินนะก่อนหน่อย นี่ยังมาตัวลอย
คือเออ
นี่คือตัวลอยเป็นไง
รู้ว่าเสี่ยงแต่ผมต้องขอลอง
ปิดกับแบ็คแว็ก แว็ก
รู้ว่าเออแล้วตกเต็มๆเลย
เออ
นี่นะครับนี่คือ อะไร
ไปแล้ว
โอ้โห
เอาอะไรอยู่ที่อยู่
จุดจุด จุดจุดจุด ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะขอรับ อันนี้ผมไม่ได้ลง mod ด้วยนะ มี เอ่อ Ender Pearl ด้วยนะครับ
What?
อยากจะกดแต่แต่ได้ตายทำให้ผมกดไม่ได้
โอ้ข้าคือมังกรกำลังกินน้ำอยู่
นี่ฮะ Ender Pearl บุ๊บ
จะว่าไปไหน ข้าคือมังกรและข้ามาอยู่ในแมปนี้ได้ไงอ่ะ อยากรู้ เริ่มใส่แท็กซี่มา อย่ารอข้าข้าก็มี Ender Pearl วืบ เดี๋ยววับ จึ๊บเป็น Slenderman จื้อจึ๊บ จึ๊บ โอ้ ว้าไปไหน จึ๊บ จู อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรตกลงมา จะเล่นอะไรเป็นนักหนา จะเล่นอะไรเป็นนักหนาเนี่ย
เพราะมีอันนี้เลยครับ ซึ่งสามารถเข้าได้ ผมจะทำให้ดูนะ ปุ๊บปุ๊บ
สอนคิวกินนมเสร็จแล้วไปทิ้งด้วยนมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอังเปาอยากรู้ มันทำจากอะไรอะเทียนอะ อังมาเดี๋ยว
ก็ ต้องเข้าไปในประตู portal
ไง
เออ ต้องเข้าไปใน ดี เอ็น ซึ่งผมก็ทำไม่เป็นก็เลยทำอย่างนี้ครับ
ดีเอลถึงจะได้เอ็นเนี้ย
เออ นี่นะครับ แต่ผมทำไม่เป็นนะครับ ก็เลย เสียใจด้วยสำหรับการเข้าวันนี้นะครับ คือเพื่อนผมนะครับมันร้องขอมาครับ เฮ้ย เพื่อนใหม่ฉัน บอกว่า ให้ฉันมาเล่นไอศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์เนี่ย เออ เพราะว่า มันอยากเล่นกับฉันเนี่ย เออ ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา แต่โคตรน่าเสียดายเลย
เฮ้ยมามาดูอยู่หน่อยดิอยู่โดนแทงอ่ะ
ไม่สน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนอะไม่สนอ่ะรู้แต่
รู้ว่า รู้ว่า เสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง
มันทำไม่เป็นอ่ะ
รู้ว่าเจ็บ
อันเนี้ยอันเนี้ยต้องทำมาจากอะไรอันเนี้ยทำมาจากอะไรไอ้ที่วางเนี่ยทำมาจากอะไร
เจ็บ เออ ก็ทำมาจาก End Portal ไง
โอ้โห
ที่ต้องเข้าไปในประตูนี้ ที่ประตูคือ ควรนักหนานะ เอาล่ะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างยกเว้นเกมในคอมนะครับตามนี้บ๊ายบาย